ประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของการเลือกตั้งนะครับ การสร้างสังคมประชาธิปไตยมันมีมากกว่านั้น
ก็แค่เลือกคนที่เขาทำหน้าที่แล้วจบ จริง ๆ มันไม่ใช่
เราเคยตรวจสอบการทำงานของเขาไหม เราได้เคยเช็ค feedback การทำงานของเขาแค่ไหน
เป็นคนสังเกตนู่นนี่อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีทำไมเขาไม่ทำหน้าที่ของเขาให้ดี
หน้าที่พลเมืองไม่ใช่ภาระนะครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ Hidden Agenda กับผมก๊อฟนรภัทรนาคยศนะครับ หลังจากคราวที่แล้วที่เราคุยกับอาจารย์เอกไปแล้วว่าโอ้โห ถ้าเราจะต้องสร้างบรรทัดฐานมันควรจะสร้างมาตั้งแต่เราเป็นแบบลูกเล็กเด็กแดงเนาะหรือตามโรงเรียนที่อาจารย์เอกได้มีการยกตัวอย่างว่าเฮ้ยโตไปไม่โกงเนี่ยมัน work นะเพราะมันเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องและเราจะยังคงบรรทัดฐานนี้ไว้ว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือไม่โกง ถ้ามากกว่านี้คุณโกงละคุณไม่ได้ละ ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปทำโครงการเกี่ยวกับเด็กที่สร้างมาตรฐานนอกจากโตไปไม่โกงเนี่ยเราจะสามารถปลูกฝังเขาด้านไหนหรือว่าอะไรยังไงได้บ้างวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วนะครับกับนักวิจัยที่เขาทำเรื่องนี้มาแบบโดยตรงแบบเน้นๆกันเลยกับพี่เอิร์ธเฟื่องวิสุวรรณเนตร พี่เอิร์ธก็อยากรู้มากเลยว่าพอเราเกริ่นมาแบบนี้เนาะเราจะเข้าใจแล้วว่าโครงการที่พี่เอิร์ธทำเนี่ยมันเป็นโครงการที่ปลูกฝังสร้างมาตรฐานที่ดีเกี่ยวกับอาจการโกงหรือว่าไม่โกงอะไรยังไงกับเด็กแล้วอยากรู้ครับทำไมพี่เอิร์ธถึงสนใจในการทำเรื่องนี้พี่เอิร์ธไปเจออะไรมา
จริงๆ จุดเริ่มต้นนะครับมันมาจากโดยชีวิตปกติแล้วเราก็ต้องใช้โซเชียลมีเดียอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช
อย่างตั่วพี่เองก็ใช้ Twitter
อืม
Facebook หรือ YouTube ในการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะ
ครับ
Twitter เนี่ยครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันมีกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน Twitter ปกติเวลาเราเข้า
อืม
Twitter เราก็จะเช็ค trending ใช่ไหมครับว่าอันไหนขึ้นเป็นแบบเทรนด์ทวิตอันดับ
ใช่ <laughs> ครับ
1 อันดับ 2 ทีเนี้ยมีหลายครั้งที่เด็กเขามาพูดถึงโรงเรียนของตัวเอง
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กนะครับโรงเรียนดังย่านฝั่งธน
อุ้ย
โรงเรียนดังหลังเขา
ว้าว
ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าโรงเรียนฝั่งธนมันคือโรงเรียนไหน อันนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเราใช่ไหมครับแล้วก็กดเข้าไปทีนี้พอเข้าไปดูเนี่ยเฮ้ยมันเป็นการที่เด็กเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโรงเรียนของตัวเองในแง่ของปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
ครับ <laughs> มีอะไรดีอะไรไม่ดีอาจจะส่วนใหญ่จะเป็นทางไม่ดีซะเยอะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> เขาก็จะมาเหมือนแบบเหมือนเป็นคล้ายๆ report เลยเนาะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนนั้นเราก็จะเห็นหมดเลยว่าปัญหาอะไรบ้างอันไหนเราเห็นด้วยเราก็จะ retweet หรือแบบ reply เออใช่ใช่ใช่
ทีเนี้ยความสนใจเรามันยิ่งเริ่มมากขึ้นเพราะเราเห็นเทรนด์ทวิตมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาทุกสัปดาห์มาทุกเดือนครับจะต้องมีโรงเรียนใหม่ๆที่ขึ้นมาเป็นจุดสนใจให้เรากดเข้าไปติดตามพอเรากดเข้าไปติดตามเราก็เห็นว่ามันมีปัญหาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เกิดคำถามขึ้นมาต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เด็กเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาพูดคุยถึงปัญหา
ครับ อืม
ในโรงเรียนที่มันเคยถูกปัดไปไว้ใต้พรมแล้วทีนี้ตัวเด็กเองเนี่ยพยายามเอาปัญหาที่มันถูกเอาไว้ใต้พรมเนี่ยเอาขึ้นมาไม่ใช่แค่ให้เด็กในโรงเรียนของตัวเองรับรู้แต่ให้คนในโลกโซเชียลรับรู้ด้วยกันเนี่ยแหละครับผมทีเนี้ยเราก็เลยเกิดคำถามแล้วว่าเพราะอะไรถึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น
อืม อืมครับ อืมใช่
ไอ้ปรากฏการณ์นี้เราเลยพยายามศึกษาแล้วเราก็ลองมาคุยกันกับกลุ่มในทีมนักวิจัย นะครับผมแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับเด็กนักเรียนด้วยนะครับทีนี้มันก็เลยได้คำตอบที่ว่าเด็กๆเนี่ยขาดพื้นที่ในการที่จะแสดงออกความคิดเห็นในด้านโรงเรียนของตัวเองขาดพื้นที่ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงร่วมกับโรงเรียนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เลยได้ย้อนกลับไปอีกว่าเวลาโรงเรียนเนี่ยจะมีโครงการหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยโรงเรียนเนี่ยจะเป็นคนริเริ่มแล้วเด็กเนี่ยต้องเป็นคนปฏิบัติตาม
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมครับ
มันจะเป็น top down เนาะเขาคิดมาแล้วเด็กนักเรียนมีหน้าที่แค่อยู่ในวงจรนี้แหละเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาไม่ให้ทำอะไรก็โอเคอาจจะมีต่อต้านบ้างแต่มันก็จะอย่างเงี้ยอยู่กันมาแบบเนี้ยเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับทีเนี้ยมันยังขาดอย่างหนึ่งไปคือการรับฟังเสียงของนักเรียนเนี่ยจึงเป็นที่มาของการที่มันมีเทรนด์ทวิตเกิดขึ้นเพราะเด็กเนี่ยนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอัดอั้นไม่สามารถได้รับฟังเสียงของตัวเองดังนั้นเด็กก็ต้องหาแพลตฟอร์มหรือพื้นที่อื่นที่จะสามารถระบายหรือว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโรงเรียนของตัวเอง
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเราก็จะไม่ได้มีพื้นที่อะไรมากก็เข้าใจแหละว่าก็เป็นแบบนี้ก็ต้องอยู่กันแบบนี้แหละอยู่กันแบบไทยๆที่หลายคนก็จะพูดกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่สมัยนี้พอมันเริ่มมีโซเชียลเน็ตเวิร์กเราเริ่มเข้าถึงวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่ว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงนะจริงๆเราเป็นประชากรคนหนึ่งในประเทศนี้เหมือนกันทำไมเราจะพูดไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
Twitter ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เรารู้สึกว่าเราพูดได้ใครเห็นด้วยหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นจุดสนใจแล้วบางทีมันช่วยขับเคลื่อนทำให้ปัญหานั้นแก้ไวขึ้นด้วยซ้ำมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เลยใช่ไหมครับปัญหาเซตเนี้ยครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมจุดเริ่มต้นก็คือเราเนี่ยรู้แล้วว่าสิ่งที่มันขาดคืออะไรทีนี้เราก็พยายามเติมเต็มสิ่งที่มันขาดโดยการสร้างพื้นที่โดยพื้นที่นี้จะต้องเริ่มมาจากเสียงของตัวเด็กนักเรียนเอง
อืม
เนี่ยครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเราเอาปัญหาที่เราเจอเนี่ยครับมาใช้โยงปัญหาเนี่ยเข้ากับตัวโจทย์วิจัยที่เราได้รับมา
อืม
ซึ่งตัวโจทย์วิจัยเนี่ยครับชื่อว่าโครงการการสร้างธรรมาภิบาลภายในโรงเรียน
ธรรมาภิบาลภายในโรงเรียน
ใช่ครับ
คำมันดูยากจังเลยครับ
ใช่ครับนี่แหละครับอย่างที่กอฟถามมานะครับมันเป็นปัญหาที่ตัวผมเองก็เจอเหมือนกันคือเราเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยมากว่าธรรมาภิบาลธรรมาภิบาลแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจคำนี้ดีแค่ไหนจริงๆธรรมาภิบาลเนี่ยครับมันคือหลักในการปฏิบัติอย่างหนึ่งซึ่งมันมีทั้งหมด6หลักหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมนะครับหลักการมีส่วนร่วมหลักความโปร่งใสหลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่านะครับผมคือพอฟังฟังมาแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นภาพอยู่ดีเราเห็นตัวอักษรแต่เรายังไม่เคยลงมือทำดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้หลักธรรมาภิบาลมาตั้งแต่เด็กเนี่ยพอลงมือทำจริงหรือเราได้ยินจริงๆเนี่ยว่าหลักธรรมาภิบาลมันคืออะไรเราหาคำตอบไม่ได้ว่าถ้าเราจะเริ่มสร้างธรรมาภิบาลเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าธรรมาภิบาลคืออะไร
อืมอืมอืม นิติธรรม อืม เออใช่เหมือนคุ้นเหมือนผ่านหูมาเนิ่นนานตั้งแต่เด็กๆแล้วเราจะต้องมีธรรมาภิบาลที่ดีหรืออะไรต่างๆมากมายแต่แล้วจริงๆมันคืออะไรอ่ะพอพี่เอิร์ธบอกมาแล้วว่ามันมีองค์ประกอบ6อันเนี้ยแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ครับ ครับ ปลายทางก็คือสร้างหลักธรรมาภิบาลโดยที่เด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจว่าหลักธรรมาภิบาลคืออะไรผ่านการได้ลงมือทำเพราะอย่าลืมว่าธรรมาภิบาลก็เป็นหลักสำคัญในการสร้างสังคมประชาธิปไตยนะครับ
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเรียนว่าหลักนิติธรรมเรามันต้องเป็นยังไงบ้างหลักคุณธรรมต้องเป็นยังไงบ้างแต่เขาลงมือทำเลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมหลักสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออยากจะสร้าง active citizen หรือว่าพลเมืองตื่นรู้นะครับในสังคมประชาธิปไตย
เราต้องตื่นรู้แค่ไหนกันนะครับ
จริงๆการตื่นรู้เนี่ยนะครับมันมีหลายระดับระดับที่รับรู้ไปจนถึงระดับที่ลงมือทำและช่วยแก้ไขปัญหาดังนั้นปลายทางของงานวิจัยเราเนี่ยครับเราอยากสร้างประชาชนหรือว่าพลเมืองตื่นรู้เนี่ยในระดับที่เขาเนี่ยพร้อมลงมือทำคือการที่จะส่งเสริมให้เกิดพลเมืองตื่นรู้เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้การปลูกฝังซึ่งการปลูกฝังเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นมาจากโรงเรียนคือเราไม่สามารถสร้างให้คนเนี่ยตื่นรู้ได้ด้วยการดีดนิ้วแค่ครั้งเดียวคือเราต้องปลูกฝังและเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ภายในโรงเรียน
แต่บางโรงเรียนเขาก็แบบมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนประธานสภานักเรียนอยู่แล้วอันนี้มันไม่ช่วยเหรอครับ
ประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของการเลือกตั้งนะครับการสร้างสังคมประชาธิปไตยมันมีมากกว่านั้นการที่วันหนึ่งเนี่ยพลเมืองเนี่ยได้เข้ามาเป็นคนที่ช่วยร่วมตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
อืม
นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ปกครองในส่วนท้องถิ่นเนี่ยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่ของประชาธิปไตยมันยังมีเรื่องของการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของผู้บริหารหรือว่าผู้ปกครองของเราซึ่งมันเป็นหลักสำคัญในประชาธิปไตยเหมือนกันเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เราพยายามสร้าง Impact ให้กับสังคม
เพราะที่ผ่านมาเราก็เข้าใจว่าตอนอยู่โรงเรียนเราก็ต้องมีการเลือกตั้งสภานักเรียนประธานนักเรียนอะไรต่างๆแล้วพอเราโตมาเราก็จะเคยชินแบบนั้นแหละว่าถึงเวลาฉันต้องเลือกตั้งฉันก็เลือกฉันชอบคนนี้ฉันก็เลือกแล้วก็จบรอเลือกตั้งใหม่อีกทีคือ4ปีหรือว่ากี่ปีผ่านไปก็ตาม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วมันก็จบแค่นั้นกลไกมันก็อยู่แบบนี้แต่สิ่งที่พี่เอิร์ธกำลังจะชี้ให้เราเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เลือกตั้งเราจบประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับมันมีมากกว่านั้นผมขอถามกลับว่าเวลาที่ตอนเราเป็นเด็กมัธยมเนี่ยเราเลือกคณะกรรมการนักเรียนเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีสักกี่คนที่ให้ความสนใจว่าหลังจากที่เราเลือกเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราเคยตรวจสอบการทำงานของเขาไหมเราได้เคยเช็ค
อืม
feedback การทำงานของเขาแค่ไหนเนี่ยครับคือสิ่งสำคัญที่เราอยากจะให้เด็กได้เริ่มต้นไม่ใช่กับแค่ตัวคณะกรรมการนักเรียนเท่านั้นแต่หมายถึงทั้งโรงเรียนที่เขาอาศัยอยู่
อืม อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันมีผิดใจกันนะพี่เอิร์ธแบบสังคมนักเรียนแบบมีไม่กี่คนน่ะเกิดแบบเฮ้ยเนี่ยประธานนักเรียนนะทำตัวไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเขาเหม็นขี้หน้าเราแล้วแบบมีปัญหากันวุ่นวายทั้งโรงเรียนเลยนะ
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปว่าคนที่จะเข้ามาทำงานในด้านนี้ครับเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าหลักการตรวจสอบการถ่วงดุลเนี่ยมันต้องมีควบคู่กับการทำงานของเขาอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นหน้าที่หนึ่งอยู่แล้วที่ผู้บริหารหรือว่าคณะกรรมการนักเรียนจะต้องรับฟังเสียงของคนที่เลือกเขาเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
อืม
เนี่ยแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของคำว่า accountability หรือว่าหลักความรับผิดชอบเนี่ยครับซึ่งก็เป็นหลักการหนึ่งของโรงเรียนธรรมาภิบาล
อืม อย่างเมื่อกี้เราคุยกันละเราจะเริ่มเห็นภาพชัดเนาะว่ามันจะต้องมีการถ่วงดุลอำนาจหรืออย่างมีประธานนักเรียนเลือกตั้งมันจะไม่ได้จบแค่การเลือกตั้งเพื่อที่เราโตมาเราก็จะได้รู้แล้วว่าเราควรตรวจสอบรัฐบาลได้นะหรือว่าเราควรจะตื่นรู้ว่าฉันไม่ใช่แค่เลือกมาแล้วจบ4ปีแล้วแบบเออไม่ดีก็เลือกใหม่แล้วจะรู้ได้ยังไงดีไม่ดีมันโหยิบย่อยมากแล้วตอนนี้ครับในโครงการที่พี่เอิร์ธกำลังทำก๊อฟเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่จุดจุดนี้จุดเดียวอย่างแน่นอนอยากรู้เลยครับว่าแล้วมันมีจุดจุดไหนที่เรากำลังทำหรือว่าสนใจอยู่อีกบ้างครับ
ครับ ครับเราไม่ได้มองแค่การทำงานของคณะกรรมการนักเรียนแต่เรามองทั้งภาพใหญ่ทั้งโรงเรียนเลย ดังนั้นเนี่ยในโรงเรียนเราต้องถามว่ามี actor หรือว่ามีใครบ้างที่อยู่ในโรงเรียน 1สำคัญที่สุดเลยคือตัวเด็กนักเรียน แล้วก็คณะกรรมการนักเรียนในฐานะที่เขาเป็นตัวแทนของนักเรียน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคุณครู หรือว่าบุคลากรคนอื่นๆ ที่อยู่ภายในโรงเรียนที่ไม่ใช่เป็นผู้บริหารโรงเรียน
ครับ
และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มคณะผู้บริหารโรงเรียน ถ้าเราเข้าใจง่ายๆก็คือคุณครูใหญ่หรือว่าผอ.ในโรงเรียนนั่นเองครับ
แล้วอย่างนี้เหล่าแม่บ้านเหล่าภารโรงเรานับเขาอยู่ในสมการเหล่านี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับผมก็เรานับเป็นบุคลากรนับร่วมกับคุณครู ซึ่งเขาก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้เช่นเดียวกัน เราพยายามสร้างแพลตฟอร์มที่ไม่ได้มีแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เข้ามามีบทบาท เราพยายามสร้างแพลตฟอร์มที่ส่งเสริมกันสร้างความร่วมมือในการทำงานร่วมกันพัฒนาโรงเรียน
ทีนี้เราเห็นแล้วว่าพี่เอิร์ธมองเห็นปัญหานี้ละว่าโอ้โหเราต้องทำสิ่งนี้แล้วเห็นแล้วว่าคนในระบบนิเวศนี้จะมีใครบ้างนั่นคือ 4 actor แล้วเราไปยังไงต่อครับ
ทีนี้ครับเราก็ย้อนกลับมาว่าเราเจอปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วในสังคมการศึกษาในประเทศไทย ทีนี้เราก็เลยกลับไปดูเปรียบเทียบกับต่างประเทศด้วยว่าเขามีปัญหามีลักษณะแบบเดียวกัน หรือว่ามีพื้นที่ในการรองรับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ทีนี้สิ่งที่เราก็ไปเจอคือว่าจริงๆหลากหลายประเทศเลยนะครับเขามีแพลตฟอร์มในการที่เด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนเหมือนกัน ผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นแพลตฟอร์มชื่อว่า Check My School ของประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงศึกษาธิการของประเทศฟิลิปปินส์ด้วย การทำงานของแพลตฟอร์มก็คือเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงในด้านโครงสร้างพื้นฐานภายในโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะหรือว่าอุปกรณ์จำเป็นที่เด็กจะต้องใช้สำหรับการใช้ชีวิตที่อยู่ภายในโรงเรียนของพวกเขา โดยจะให้เด็กและคุณครูรวมถึงชาวบ้าน อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มมานะครับ
ชาวบ้าน
ใช่ครับผมชาวบ้านในชุมชนที่อยู่รอบๆโรงเรียนเนี่ยครับได้เข้ามาช่วยสอดส่อง หรือเข้ามาช่วยตรวจสอบว่าโรงเรียนในแต่ละพื้นที่เนี่ยยังขาดอะไรไป ดังนั้นจุดสำคัญก็คือว่าเขาก็จะช่วยรายงานปัญหาว่าเนี่ยตรงนี้เรายังขาดเราอยากให้องค์กรอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในภาคีของตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ
เป็นเหมือนแพลตฟอร์มในแอปพลิเคชันในมือถืออะไรแบบนี้ป่ะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ ซึ่งหลักการการทำงานก็คือให้เด็กนักเรียนและ actor ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับผมได้เข้ามาช่วยอย่างเช่นถ่ายรูปนะครับถ้ามีห้องเรียนหนึ่งเนี่ยมีเด็กนักเรียนเนี่ยประมาณ
อื ม
40 คน แต่โต๊ะเนี่ยมีแค่
อืม
20 เท่ากับว่ามันขาดหายไปอีก 20 ที่ถูกไหมครับ
อืม
เนี่ยเราก็จะสามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปยังส่วนระบบกลาง ทีเนี้ยเมื่อมีภาคีที่เขาทำร่วมกับตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Check My School แล้วเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าโรงเรียนนี้ต้องการเก้าอี้เพิ่ม หรือต้องการโต๊ะเพิ่มอีก
อืม
20 ตัว เขาก็จะไปช่วยเหลือในการประสานเพื่อมาจัดส่งตัวอุปกรณ์ที่ขาดไปเนี่ยให้กับทางโรงเรียนนั้นได้ เราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาที่มันมาจากความต้องการของเด็กนักเรียน ในฐานะผู้ที่ใช้งานอุปกรณ์สิ่งของต่างๆในโรงเรียนจริงๆ
เหมือนเขาเป็นคนเจอแล้วเขา report เองแล้วทางผู้ใหญ่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะคอยเข้ามาตรวจสอบให้
ถูกต้องครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง และยังมีแพลตฟอร์มหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นที่ประเทศอังกฤษมันชื่อว่าแพลตฟอร์ม School Atlas แพลตฟอร์ม School Atlas เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ข้อมูลของจำนวนนักเรียน ข้อมูลของคุณครู อย่างเช่นจำนวนคุณครูต่อจำนวนนักเรียน หรือแม้แต่ข้อมูลด้านการประเมินประสิทธิภาพและคุณภาพของตัวโรงเรียน
อืม อืม
เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เด็กทุกคนหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับสามารถเข้ามาดูได้ และเขาก็วางแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นเหมือนลักษณะแผนที่โรงเรียนที่ถ้าสมมติว่ากอล์ฟนะครับอยู่โรงเรียนหนึ่งแล้วสนใจอีกโรงเรียนหนึ่งกอล์ฟสามารถกดเข้าไปดูโรงเรียนที่ขึ้นในแผนที่ที่ปรากฏในแผนที่ได้ และเข้าไปดูว่าข้อมูลของโรงเรียนนั้นเนี่ยที่กอล์ฟอยากจะรู้เนี่ย
อืม
มันมีอะไรบ้างตามที
อืม่
โรงเรียนได้เปิดเนี่ยครับเลยเป็นแรงบันดาลใจ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาทั้ง2แพลตฟอร์มเนี่ยมาประสานเข้าด้วยกัน และสร้างเป็นแพลตฟอร์มของเราเอง ชื่อว่าแพลตฟอร์ม We the Students
พอเราเห็นปัญหาแล้วเราไปยังไงต่อครับพี่เอิร์ธ
ครับหลังจากที่เรารู้ปัญหาแล้วเราก็รู้กระบวนการการสร้างแพลตฟอร์มของต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็กลับมาใช้ในงานวิจัยของเรา ในการที่จะสร้างโรงเรียนธรรมาภิบาลเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้แพลตฟอร์มชื่อว่า We the Students แต่ทีเนี้ยในแพลตฟอร์มเนี่ยเราอยากให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างแพลตฟอร์มด้วยกัน
อืม
หรือในการพัฒนาแพลตฟอร์มด้วยกันนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยเราเลยต้องสำคัญมากๆเลยคือเราต้องการข้อมูล ข้อมูลจากไหนข้อมูลจากฝั่งตัวเด็กนักเรียนเอง จึงเป็นที่มาที่ว่าในการที่จะสร้างแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเราจะต้องลงพื้นที่เพื่อไปทำกิจกรรมกับเด็กๆในโรงเรียนนำร่อง อย่างเช่นการเข้าไปทำกิจกรรม และใช้หลักวิธีการสังเกต การทำ focus group หรือว่าการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยที่เด็กเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม เพราะเราต้องการฟังเสียงของเด็กจริง ๆ ที่เขาอยากจะสื่อสารออกมา หรือแม้แต่บางอย่างที่ตัวเขาไม่ได้อยากจะสื่อสาร แต่มันสะท้อนออกมาในเชิงพฤติกรรม ระหว่างที่เขาทำกิจกรรม ซึ่งเราเรียกสิ่งนั้นว่า reflection หรือสิ่งที่มันสะท้อนออกมาจากตัวเด็ก เราก็เลยตั้งชื่อกิจกรรมนั้นว่า School Through Our Eyes ก็คือเราอะให้เด็กเป็นเหมือนนักสำรวจโรงเรียนนะครับผ่านทางการทำกิจกรรม
อืม
เพื่อให้เด็กเนี่ยได้ไปลองสำรวจนะครับสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในโรงเรียนของพวกเขา โดยเราแบ่งเป็น 4 หมวดด้วยกันครับผมก็คือ 1 ห้องเรียน 2 ห้องน้ำ 3 ลานกีฬา 4 โรงอาหาร ถามกลับว่าแล้วผมเอาข้อมูลทั้ง 4 หมวดเนี่ยมาจากไหน ก็ต้องย้อนกลับไปว่าจากที่เราได้เข้าไปดูใน
อืม
Twitter
อื
นั่นเองครับ ก็คือปัญหาต่างๆ
ม
ที่เด็กเขาออกมาพูดว่าแบบอย่างเช่นนะครับ ห้องน้ำมีปัญหานะครับอ่างน้ำรั่ว
อืม
เพดานรั่วนะครับห้องเรียนเก้าอี้ไม่เพียงพอโรงอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ
อืม
ไม่มีพื้นที่ในการที่จะกินอาหารได้เพียงพอ หรือว่าแม้แต่โรงกีฬาไม่มีอุปกรณ์ในการเล่นกีฬาที่เพียงพอ หรือว่าเป็นอันตรายต่อเด็กในระหว่างที่อาจจะเล่นกีฬาอยู่ได้
อืมซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะโฟกัสกับเฉพาะพวกครุภัณฑ์หรือว่าพวกสิ่งของวัตถุที่จับต้องได้
แบบนี้เป็นต้นครับ ถูกต้องครับสิ่งแรกที่เราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเรามองไปที่โครงสร้างพื้นฐานภายในโรงเรียนเป็นหลัก
อืม
ทีเนี้ยเราก็จะได้ข้อมูลมา เราก็ได้รูปภาพมา หลังจากที่เด็กได้ไปสำรวจแล้วเนี่ยเรามีกิจกรรมที่ชื่อว่า student reflection พอเด็กเข้าไปสำรวจเนี่ยเขาก็จะเห็นปัญหาที่อยู่หน้าเขาเลยเนี่ยต่อหน้าเขาแล้วเขาไปถ่ายมาให้เราดูเนี่ยครับเราก็ให้เขาช่วยคิดแล้วว่าแล้วถ้าเป็นเขาเขาอยากจะแก้ปัญหายังไง
อืม
นะครับให้เขาระดมความคิดกันว่าเขาจะสามารถออกแบบโครงการอะไรเพื่อแก้ปัญหาโดยการให้เด็กเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มแล้วก็มานำเสนอหลังจากที่เราได้ไปทำกิจกรรมในโรงเรียนแล้วเนี่ยครับเราก็ได้รับ feedback มาจากตัวเด็กนักเรียนว่าได้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงอย่างเช่นนะครับตัวห้องน้ำที่เคยมีปัญหาเรื่องประตูหรือว่าอย่างเช่นเรื่องของกลิ่นและความสะอาดภายในห้องน้ำตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วเพราะว่ามีการทำงานร่วมกันระหว่างแม่บ้านตัวแทนนักเรียนที่อาสาเข้ามาคอยสอดส่องดูแลหรือว่าตรวจสอบห้องน้ำหรือบางโรงเรียนนะครับอย่างเช่นเรื่องของพัดลมที่เสียก็ได้มีการซ่อมแล้วหรือว่าตัวกระเบื้องนะครับที่มันแตกเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายหลังจากที่เด็กได้ทำการนำเสนอนะครับหรือว่าได้เอารูปจากการที่ได้ไปสำรวจผ่านแพลตฟอร์มนี้ไปส่งต่อให้กับฝ่ายบริหารหรือว่าผอ.นะครับก็ได้มีการรับเรื่องแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงทันทีหลังจากที่ได้ไปลงพื้นที่
อืม
นั่นเองครับผม
ขอถามอีกมุมมองหนึ่งครับว่าแบบนี้มันไม่เป็นการผลักภาระให้นักเรียนเหรอครับในเมื่อทำไมฝ่ายบริหารไม่ดูแลให้ดีแม่บ้านไม่ดูแลให้ดีทำไมนักเรียนจะต้องไปคอยผลัดเปลี่ยนเวรกันหรือว่าคอยต้องเป็นคนสังเกตนู่นนี่อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีทำไมเขาไม่ทำหน้าที่ของเขาให้ดี
ครับผม จริงๆแล้วนะครับเราไม่อยากให้มองว่ามันเป็นภาระแต่ในทางกลับกันนะครับเราอยากให้มองว่าเป็นการมีส่วนร่วมของตัวเด็กนักเรียนเองผมเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยนะครับมีความรักในโรงเรียนและอยากเห็นโรงเรียนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวเด็กเองก็ไม่ได้มีหน้าที่เพื่อที่จะมาโรงเรียนแล้วตั้งใจเรียนแล้วกลับบ้านไปเราพูดว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่2ของเด็กนักเรียน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเด็กก็จะต้องมีความรู้สึกรักในบ้านหลังที่2ของเขาอยู่แล้วดังนั้นเขาจะต้องมีความยินดีที่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนของเขาเองสุดท้ายแล้วถามว่าใครได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนนี้ก็คือตัวเขาเองนั่นแหละครับคือเด็กนักเรียนที่จะได้ห้องน้ำที่สะอาดมากขึ้นได้ห้องน้ำที่ปลอดภัยได้ห้องเรียนที่ปลอดภัยได้อุปกรณ์ที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในโรงเรียน
อืม มันก็จะกลับมาสู่โจทย์ตั้งต้นที่เราบอกว่าเราอยากจะสร้าง active citizen หรือว่าพลเมืองตื่นรู้ให้เขาโตมาแล้วเขาสามารถที่จะรู้ว่าอะไรที่มันดีไม่ดีแล้วมันจะต้องพัฒนาแก้ไขยังไงไม่ใช่แค่ว่าก็แค่เลือกคนที่เขาทำหน้าที่แล้วจบจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนต้องมีส่วนร่วมร่วมกันดังนั้นอันนี้เป็นส่วนเล็กๆที่จริงๆคือบางคนอาจจะมองว่าเป็นภาระแต่จริงๆแล้วถ้าเราร่วมกันตรวจสอบร่วมกันตื่นรู้โตไปเขาก็จะเป็น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ
active citizen ได้ในที่สุด
ถูกต้องครับหน้าที่พลเมืองไม่ใช่ภาระนะครับ
เราอยากรู้ว่าพอได้กระบวนการเสร็จแล้วแล้วเราก็เลยออกแบบมาเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า We The Student ใช่ไหมครับอย่างที่พี่เอิร์ธได้บอกมันคืออะไรกันแน่ครับสิ่งนี้
ครับผม แพลตฟอร์มเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นเว็บไซต์หนึ่งนะครับให้เด็กเนี่ยได้เข้าไปทดลองใช้ได้ไปใช้พื้นที่ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในโรงเรียนของเขาเองก็คือตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีกลไก 3 อันกลไกแรกเราใช้คำว่า Open Open ก็คือการเปิดเผยข้อมูลเปิดเผยข้อมูลสถานศึกษาถ้าเราขอเปรียบเทียบนะครับว่าย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยเราจะเห็นว่าข้อมูลที่ขึ้นในสพท.
หรือข้อมูลที่ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยได้เปิดเผยในเว็บไซต์เนี่ยหรือว่าในสารระบบข้อมูลที่เราสามารถเข้าไปเช็คถึงได้เนี่ยข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างไม่อัปเดต ข้อมูลส่วนใหญ่จะเน้นเป็นปริมาณ แต่ไม่เป็นในเชิงคุณภาพที่สามารถเข้าไปเช็คได้ว่ามีการความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างแล้วเนี่ยนะครับคือสิ่งสำคัญหลัก
อืม
Open เนี่ยเราจะได้อะไรในการสร้างธรรมาภิบาลภายในโรงเรียน ก็คือด้านเรื่องของ transparency หรือความโปร่งใสนั่นเองนะครับต่อมาอีกหลักหนึ่งก็คือเรื่องของ Joy เราเปิดข้อมูลแล้ว Joy จะเป็นการเปิดพื้นที่ คือได้เด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ หรือว่าในการสำรวจนะครับสิ่งตางๆ
อืม่
โครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในโรงเรียนที่เด็กมองว่าเป็นปัญหา และอยากจะให้มีการแก้ไข หรือถ้ามันดีอยู่แล้วก็อยากพัฒนาให้ดีขึ้น
อืม
ผ่านการสร้างความร่วมมือระหว่างตัวเด็กนักเรียน และองค์ประกอบหรือ actor ต่างๆ ที่อยู่ภายในโรงเรียน ซึ่งสิ่งที่ได้จาก Joy ก็คือเรื่องของ participation ก็คือหลักการมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นหลักหนึ่งในธรรมาภิบาล สุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องของหลัก learn คือหลักการเรียนรู้นั่นเอง การเรียนรู้ในการทำงานร่วมกัน ระหว่างตัวเด็กนักเรียน บุคลากรภายในโรงเรียน คณะกรรมการนักเรียน และฝ่ายบริหารภายในโรงเรียน หรือแม้แต่กับชุมชนที่อยู่รอบๆตัวโรงเรียนเนี่ยครับคือกระบวนการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีภายในโรงเรียน ทีนี้เนี่ยเรากลับมาคุยกันที่หน้าตาของตัวแพลตฟอร์ม เราก็ออกแบบฟีเจอร์ว่าตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ที่จะเกิดขึ้นนะครับคือ We the Students เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เราพูดไปคือหลักเรื่องของ Open เข้ามาปุ๊บเนี่ยเด็กก็จะสามารถแทนที่จะต้องเข้าไปเว็บไซต์ของสพฐหรือว่าเข้าไปเว็บไซต์ของตัวโรงเรียนเอง ซึ่งมันค่อนข้างเข้าถึงยาก เขาสามารถเข้าแพลตฟอร์มนี้แล้วสามารถดูข้อมูลเปิดทั้งหมดที่เราได้มีการทำการรวบรวมมาไว้ให้แล้ว
อืม
ไม่ใช่แค่ในโรงเรียนของเราเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงโรงเรียนอื่น ๆ ที่ได้เข้าอยู่ในโครงการของตัว We the Students ด้วยเช่นกัน เด็กเนี่ยก็จะเกิด literacy หรือว่าการรับรู้ข่าวสารข้อมูลไปในทางเดียวกัน และสามารถนำข้อมูลนี้มาใช้ต่อยอดในการทำกิจกรรมต่างๆ ในอนาคตได้ เมื่อเรามี School Data แล้วนะครับ ที่ให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ของโรงเรียนได้แล้วเนี่ยอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับก็คือ School Checklist ฟีเจอร์เนี่ยก็คือข้อมูลที่เราได้จากการไปทำกิจกรรม School Through Our Eyes นั่นเอง
อืม
ที่ให้เด็กเนี่ยครับไปสำรวจอุปกรณ์หรือว่าสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน โดยใช้เกณฑ์เป็นกรอบแว่น หรือว่าเป็นแผนที่ในการเข้าไปสำรวจ แล้วเด็กเนี่ยสามารถไปถ่ายรูปนะครับแล้วส่งรูปถ่ายเนี่ยเข้ามาไว้ในแพลตฟอร์มด้วยกันได้ เพื่อให้เด็กคนอื่นเนี่ยเข้ามาดูว่าในแต่ละโรงเรียนหรือโรงเรียนของเราเนี่ยหน้าตาของอุปกรณ์ หรือว่าสถานที่เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันมีปัญหายังไงบ้าง และเด็กเนี่ยสามารถเข้ามากดไลค์ให้คะแนนได้นะครับหรือเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินให้คะแนนได้เป็นต้นครับ
อืม
มันจะเป็น 2 ฟีเจอร์หลักแล้วที่ตั้งใจก็คือมันจะเป็น2บวก1อีกอันนึงคือเราพยายามจะสร้าง community ให้เด็กเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยน หรือว่านำความรู้หรือว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยไปใช้ต่อยอด หรือว่าข้อมูลที่ได้จากการสำรวจแล้วเนี่ยนะครับจะไปใช้ต่อยอดหรือทำโครงการอะไรต่างๆ ต่อไปในอนาคตก็ให้เด็กเนี่ยได้เข้ามาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกัน ค่อนข้างเป็นพื้นที่เปิดครับ
คือถ้าเกิดว่ามันจบแค่ที่กิจกรรมที่เราไปลงพื้นที่อันนั้นมันก็จะได้แค่โรงเรียนนั้นและครั้งนั้น มันอาจจะไม่ได้เกิดอะไรต่อจากนั้นอีกเลยที่โรงเรียนนั้น
ใช่ครับผม
แต่ที่เราเอามาทำเป็นแพลตฟอร์มนี้ที่เป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็น web app เพื่อที่มันจะได้สเกลได้ถูกไหมครับในการที่เราไม่ต้องไปลงพื้นที่โรงเรียนคุณหรอกแต่คุณสามารถร่วมกันตรวจสอบ
ครับผม
ร่วมกันเปิดเผย แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันได้เองเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ นอกจากจะมีแพลตฟอร์ม นอกจากจะมีพื้นที่แล้ว ก็ยังมี community ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงของตัวกลุ่มเด็กนักเรียนเองได้ในอนาคตต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน
ทีนี้ครับพี่เอิร์ธเราเริ่มเห็นภาพของแพลตฟอร์มนี้แล้วเนาะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเปิดข้อมูล แล้วก็มีการมีส่วนร่วมแล้วก็ได้เรียนรู้กันแต่ครับอย่าง
ครับ
Twitter เราจะเห็นภาพชัดว่าถ้าเกิดว่าเรา report หรือว่าเราทวีตไปเนี่ยเนาะถ้ามีคนเห็นด้วยหรือว่าเห็นอกเห็นใจ เขาจะช่วยเรา re แล้วบางทีถ้าเรื่องมันดังสำนักข่าวไปทำต่อเป็นข่าวเป็นอะไรร้อนแรง มันจะเกิดการแก้ไขไวมากเผลอๆวันถัดไปเขาประชุมกันละเข้าบอร์ดละแล้วทีเนี้ยครับแพลตฟอร์มเนี้ยมันจะ make sure ให้เรายังไงได้บ้างว่าพอ report ไปแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง
นอกจากตัวแพลตฟอร์มจะถูกพัฒนาขึ้นมาใช้แล้วเนี่ยภาคีจะเป็นตัวสำคัญนะครับในการกระตุ้นให้แต่ละฝ่ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัวแพลตฟอร์มเนี้ยนะครับเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงผ่านแพลตฟอร์มนี้อยู่เรื่อยๆ อย่างภาคีล่าสุดที่เราได้เข้าร่วมด้วยเนี่ยนะครับก็คือ Grow Story นะครับซึ่งเขาเป็นภาคีเนี่ยที่เข้ามาช่วยทำในเรื่องของการเล่าตัวแพลตฟอร์มยังไงให้มันมีความน่าสนใจ ให้มันสามารถเข้าถึงในเชิงของความสนใจของคนทั่วไปของเด็กนักเรียนที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในแพลตฟอร์มนี้ได้ในวงกว้าง นอกจากนี้ยังได้มีการตั้งจัดทำเวิร์กช็อปนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ระหว่างฝ่ายบริหารและตัวเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กนักเรียนที่ค่อนข้างมีความ active หรือว่าเป็นเด็กกิจกรรม หรือว่าเป็นเด็กที่ทำงานด้านประธานนักเรียนได้เข้ามาพูดคุย หรือว่าแสดงความคิดเห็นในมุมมองของพวกเขา และในกิจกรรมของ Grow Story นะครับนอกจากที่จะมีกลุ่มเด็กนักเรียนแล้วที่เขาค่อนข้าง active ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญของแพลตฟอร์มนี้ก็คือกลุ่มของผอ.หรือคุณครูภายในโรงเรียนนี่นั่นเองครับโอเคเมื่อเด็กเนี่ยได้ทำการสำรวจโรงเรียนแล้ว และได้มีการรับ feedback มาจากตัวเด็กนักเรียนแล้วว่าต้องการให้เกิดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างไร ฝั่งตัวเขาเองเนี่ยจะมีวิธีในการรับชุดข้อมูลที่ได้จากการสำรวจนี้ไปใช้เพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่าเอาไปใช้เป็นโครงการภายในโรงเรียนในอนาคตต่อไป ซึ่งอันนี้ครับก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่และกำลังจะทำศึกษาต่อไปในเฟสที่2นั่นเองครับ
แสดงว่าตอนนี้โครงการยังไม่จบ แล้วอยากรู้เลยครับว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนครับ
ปลายทางของโครงการนี้นะครับเราตั้งใจอยากจะให้ตัวโครงการแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับได้กลายเป็นมาตรฐานหนึ่งนะครับได้กลายมาเป็นบรรทัดฐานหนึ่งของโรงเรียนทั่วประเทศไทยในการที่สร้างวัฒนธรรมในการทำงานร่วมกันระหว่างทุกฝ่ายภายในโรงเรียน ตัวโรงเรียนเองก็จะได้มาตรฐานในการปฏิบัติงานของฝ่ายบริหาร หรือคุณครูหรือบุคลากรในแบบเดียวกัน ตัวเด็กนักเรียนเองก็ได้บรรทัดฐานในการทำหน้าที่เป็นพลเมืองภายในโรงเรียนของตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราอยากจะสร้าง ซึ่งในสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือการสร้างธรรมาภิบาลภายในโรงเรียนที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน และยังเป็นการสร้างวัฒนธรรมของพลเมืองที่ดีในสังคมประชาธิปไตยนั่นเองครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครฟังถึงตอนนี้แล้ว แล้วเขาแบบอุ๊ยอยากมีส่วนร่วมจังเลย อยากเอามาลองใช้บ้างว่าเป็นยังไงหรืออยากพัฒนาโรงเรียนจังเลย สามารถทำยังไงได้บ้างครับพี่เอิร์ธ
ก็ตอนนี้นะครับตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับก็เปิดรับนะครับทั้ง2ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนที่จะเป็นภาคีนะครับที่อยากจะร่วมเข้ามาต่อยอดตัวแพลตฟอร์มหรือว่างานวิจัยของเราที่ทำอยู่เนี่ยร่วมกับโครงการอื่นเพื่อให้เกิดผลขึ้นจริงได้กับอีกส่วนหนึ่งคือโรงเรียนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมทดลองใช้เครื่องมือหรือแพลตฟอร์มนี้นะครับให้เด็กได้ลองใช้ได้สร้างพื้นที่ในการทำงานร่วมกันหากมีภาคีโรงเรียนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อหรือทักเข้ามาได้ที่ Facebook Page ของเรานะครับชื่อว่า We the Students Thailand ครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Hidden Agenda ใน EP วันนี้นะครับ ในการที่เราจะเสริมสร้างสังคมในระบอบประชาธิปไตยเนาะมันไม่ใช่แค่ว่าไปเลือกตั้งปุ๊บแล้วจบแต่มันจะต้องมีการที่รู้ก่อนว่าเขาทำอะไรไปบ้างหรือยังหรือว่าเอ๊ะทำไม่ทำอะไรยังไง ซึ่งส่วนนั้นนะครับมันเป็นส่วนที่เราโตมาแล้วบางทีเราไม่เคยรู้มาก่อน หรือเราไม่เคยเข้าใจและลงมือปฏิบัติมาก่อน ในวันนี้มันก็เลยมีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า We the Student เนาะในการที่เราจะต้องมาคอยเรียนรู้แล้วล่ะว่าโรงเรียนเรามีอะไรบ้างและจะอันไหนมันซ่อมได้อันไหนมันพังอันไหนมันอะไรยังไงเพื่อจะเสริมสร้างธรรมาภิบาลตั้งแต่ในโรงเรียนนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอะไรแบบนี้เกี่ยวกับการต้านโกงการเสริมสร้างธรรมาภิบาลหรือว่าเราจะทำยังไงให้ประเทศเราดีขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นสามารถติดตามได้ในรายการ Hidden Agenda ใน EP ต่อไปครับ